เลี่ยนไปเลย หนึ่งสองสาม บ่ได้สูงนี่นี่ โอเค สบายดีเนาะสบายดีตอนเช้าตอนสิบเอ็ดโมงมื้อนี้
โอ้ยแม่งก็หัน
มื้อนี้ถือว่าเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติเหรอฉันเด็กเกียรติยัง
เป็นเกียรติสำหรับซ่องของเราเนาะ
เอาเป็นอย่างคือเป็นอย่างซั่น
<laughs> เอาได้มาออกอันอาทิตย์น้ำมันไอ้ทรายเนาะ
โอ้ไม่หวาน
แล้วก็ไอ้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 อีกเนาะทางหลังสองสามคนเอามาน้ำกันโอ้วันนี้เป็นเกียรติหลายวันนี้เนาะ
อ่า มื้อนี้ก็เป็นอาจจะเป็น behind the scene ในการถ่ายทำมื้อนี้เพราะว่าเฮามาเฮ็ดข่าวแน่นะ
อ่า
หลักๆนะก็ก็เลยว่าถือโอกาสมาเที่ยวนำกันเนาะ
แมนแมนแมนโอ้คนขี่ซ่าเนาะ
เอาชมวิวเนาะ
พออันนี้เป็นวิวเนาะเป็นวิวอยู่น้ำเปียนเนาะโอ้ลืมบอกเลยเด้ว่าเรามาน้ำเปียนอยู่ละป่า
นั่นล่ะ ตอนนี้ให้ยืนน้ำเปลี่ยนอยู่ละป่า
ตอนนี้
เห็นวิวป่ะโอ้โห
อ๋อสุดยอดสุดยอดคุณนะ
คันโฮมมึงบ่เอาตรงๆเลยกูกูกูบ่อยากกล้าคันโฮมเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บให้เบิ่งเดี๋ยวเก็บให้เบิ่ง
เดี๋ยวจะไปอ่าสถานที่เขาจะไปใส่ก่อนนี่หัวหน้าน้ำตกเนาะตอนนี้แม่เขากำลังขี่รถเนาะ เก็บหน่อไม้ สั่นใจ
โอเคเนาะตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาฮอดแล้วนะใช้เวลาก็อยู่ประมาณเกือบฮอดยี่สิบนาทีเนาะตัวนี้เนาะโอเค หลังจากที่เราขี่ข้ามภูมาสองสามหน่วยแล้วก็ขึ้นมาฮอดจุดนี้เดี๋ยวเพิ่นสิพาเราไปอ่าลงน้ำตกก่อนตัวนี้โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่พุ่นเลยเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศข้างทางให้เบิ่งอันนี้ไอ้สายเนาะอันนี้เนาะ
โย
ไอ้สายไอ้สายคนหล่อโปรดิวเซอร์ใหญ่ของเรา
ไปไปย่างไปลงไป
โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศข้างทางให้เบิ่งอ่าแล้วแล้วเราก็มาเจอขวาอูเนาะขวาทำอิฐของเราในมื้อนี้ความจริงมันก็อยู่ใกล้ๆดอกบ่ไกลเนาะหลังจากที่เราลงจากรถมาแล้วก็ย่างลงมาสองก้าวก็ฮอดเลยล่ะ
โอ้ตัวนี้ไปกินสเปซไลท์ให้ดี
โอเค อุ๊ยๆๆๆมันโยม
เออย่างไปแล้วนะ
ขวาอูจักเส้นเนาะเดี๋ยวเรามานับนำกันเลยเนาะอันนี้เส้นที่หนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
ได้ได้ได้
อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นเส้นที่สองของเรานะ โอเค มาต่อกันเส้นที่สาม โอ้ เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ให้โยมหนักกว่าเส้นสองเส้นที่ผ่านมา แต่ว่ามุมนี้มุมอลังการมุมนี้ โอ้ สุดยอด อย่างเดียว
แต่ว่าหัวยังแห้ง
อันนี้เป็นจุดชมวิวอยู่บนเส้นที่สามเนาะ หลังจากที่เราย่างข้ามเส้นที่สามมาแล้วจะเป็นจุดชมวิวอยู่บนนี้ ค่อนข้างโอเคเลย
ยังสิมีอีกหลายเส้นอยู่ได้ อ่า
ยังสิมีหลายเส้นอยู่ แต่ว่าเส้นนี้ เป็นเส้นเปิดก่อนหมู่เลยเส้นนี้ เส้นที่สามบ่สูงเติบละ สูงแท้ๆนี่แหละ
วิดีโอ
วิดีโอ
ไทยอยู่นี่นะใส่เป็นออโต้แม่นบ่เนี่ยโอ้เย็นเว้ย เย็นดีเอาเฮาบ่เชื่อ
โอเค ตัวนี้เป็นเส้นที่สี่ตัวนี้ นี่เป็นเส้นที่สี่ เดี๋ยวเราสิลงไป โอเค อันนี้เป็นเส้นที่ห้า มันก็สิอยากโยมๆนิดนึงเนาะ เฟรมเราก็สิเน่งๆไปเน่งมาหน่อยนึง <laughs> โอเค หลังจากสุดเส้นที่ห้าแล้วก็จะมาเป็นขั้นได ขั้นไดย่างลงไปเลย ขั้นไดโอเคเนาะ อันนี้จากเส้นที่เท่าไหร่บ่บ่ฮู้แล้ว ลืมละ เส้นที่เท่าไหร่แล้วบ่ อันนี้นะ
ประมาณห้าหกนี่แหละ
บ่ฮู้เลยเนาะ ลืมละ เส้นที่หกที่บ่ หรือว่าเส้นที่เจ็ดนี่แหละ บ่จื่อย่างไปย่างมาแล้วก็ลืม ลืมเอาซื่อๆเนาะ โอเค โอ้ เบิ่งดูนี่ บ่ได้สูงนี่นี่ บ่ได้สูงจักหน่อยเลย
ปล่อยครับครับ
อ๋อ เบิ่งต้นไม้ตัวนี้ อันนี้ต้นหยังวะ พุ่นน่ะ ต้นบักใหญ่นะ ต้นหยังวะ
ไหวบ่ไหวบ่
เป็นจั่งใดสายเสียวบ่
โอ้เสียวอยู่ แต่ว่า
เสียวไส้
ยังบ่เสียวปานใดคิดว่าอยู่ลุ่มมันน่าจะงามกว่านี้เพราะว่าที่แต่ว่าอยู่บ่เนี่ยคันสิคันสิมันงามแม่นมันจะมีไฮไลท์บ่อนไทยโฮมนี่แหละงามบ่อนนี้เห็นบ่งามแฮง
อืม แม่น โอเค เดี๋ยวเราลงไปต่อกัน
ไป
อ่า อันนี้เป็นเส้นที่บ่ฮู้ละ ลืมละ จักเส้นที่เท่าไหร่บุ ย่างไปเรื่อยๆละ แต่ว่าได้ยินเสียงน้ำละ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วเนาะ ตอนนี้เนาะ ตืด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 ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวอยู่ลุมอยู่ลุมก็มีคนเนาะเบิ่งเส้นอยู่ลุมนะเฮายังสิได้ลงไปเส้นอยู่ลุมนี่อีกนี่เห็นบ่นี่โอ้ยเนาะๆๆๆจึงเป็นหลายเส้นพิลึกพิลั่นอันนี้เส้นที่เท่าใดเก้าน่าจะเก้าแปดเก้าเลยเนาะโอ้ยบ่นับละมันหลายเส้นโพดมึงดูพุ่นนะพุ่นนะพุ่นอยู่ลุมมันก็แม่นหมดนี่พุ่นพุ่นโอ้ยเอ๊ะ
กีฬานี้เหมาะสำหรับผู้เฒ่าและผู้หนุ่ม
แล้วก็ออกกำลังกายเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นทางกันนะแม่ๆเนาะเพิ่นมาย่างออกกำลังกาย
อยู่ใส่นี่เขาว่าเบิ่งดูลืมแหละน้ำ
อันนี้น้ำเปลี่ยน
น้ำเปลี่ยน
น้ำเปียนยอละป่าเปียนยอละปาเป็นยอละเมอ
น้ำเปลี่ยนยอละป่านะอันนี้นะ ยอละเมอ
เจียวมือบ่เมื่อยเลยที่เห็นธรรมชาติล่ะ
ฟังเสียงหันใจเอา
ฟังเสียงหัวใจเต้นดิลูกตึบตับตึบตับ
บ่ต้องเอา
โอ้ยยังแข็งยังแข็งผู้ใดก็ยังแข็ง
บ่มี
ถ่ายรูปลูก
แฮงอยู่
สาธุสาธุ
โอเค
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลง
อ้าวลูกหลานไปเด้อยังมอมอเด้อ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยังหลาย
ลูกน้อยเดียวก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไกลบ่
ฮอดละ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
อยู่ลุงเขาเจ้าขายน้ำบ่
ยัง
บ่มี
บ่มีลูกบ่มีขายน้ำ
โอ้ยตุบเลย
มีใครยังมีแต่ล้วนๆลูกเอ้ย
ธรรมศาสตร์ อยากล้างมือก็ยังบ่ได้ลูกบ่มีความลงบ่ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ เมื่อยบ่เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อย
เมื่อยบ่ อันนี้เป็น
แต่งามไปเลยงาม
อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะที่มานะฮับชะตากรรมกับจูเฮา โอเคยังไก่บ่ยังไก่บ่
อย่าลืมหงมือกับน้ำดื่มเด้อทิพย์น่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยนี่
ฮะ
อยู่นี่ครึ่งหนึ่ง
หากะครึ่งนึงวะนี่
หาครึ่งหนึ่ง
ปาด
ไปไปจะไปฮอดละงามงาม
แม่นบ่
งามงามแม่
น้ำตกงาม
เย็นดีสบาย
ตัวกันลงไปอีกแล้ว
อ่าบ่ตัวบ่ตัว
โอเคโอเค
เฮายังสิมาอีกทริปสองอยู่ แต่ว่าต้องมีถุงมือกับน้ำดื่ม น้ำดื่มบูมี เตรียมเป้มาเลย เก็บมือ
โอเคเดี๋ยวเราลงไปต่อนะเพิ่นว่าหากะฮอดครึ่งนึงว่าซั่นเด้โอ้จน
คลิปต่อไปแล้วแม่นเขาไปที่อันนั้นไลฟ์
ย่างจนเมื่อยแล้วเด้นี่ยังหากะฮอดครึ่งนึงนี่โอ้โอเคอุ้ยทุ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 โอเคโอเคได้ยินเสียงน้ำตกแห้งๆละใกล้สิฮอดละมึงเด้อเดี๋ยวเฮาสิแล่นเฮาสิแล่นขัวนี่ไปเลยขัวตัวนี้คิดว่าน่าจะน่าจะยาวที่สุดแล้วเนาะตัวนี้เนาะน่าจะอยู่ประมาณนั่นน่ะห้าสิบเกือบฮอดเจ็ดสิบเมตรเนาะเดี๋ยวสิแล่นไปเลยหนึ่งสองสามเย็ดโอเคเดี๋ยวเราไปต่อ
แล้วก็ย่างซ้ายขวาแล้วมันเงียงกันย่างจังซี่แหละมันมันคือว่าเสมอดิ
พอดีแม่นบ่
แม่นมันมันบ่งงแงงงแงนะ
ตำกัน <laughs> เย้ในที่สุดเขาก็เดินทางมาฮอด
บอกเลยว่าเมื่อยแฮงน้ำมึงมีกินบ่เนี่ย
เด้น้ำนะ
น้ำอยู่ข้างหน้าเห็นบ่
เดี๋ยวสิให้เบิ้งเดี๋ยวสิให้เบิ้งนี่
ได้
สุสิยางมาฮอดเนาะหอบเกือบตายผู้ใดก็ได้
ฮัลโหลแม่เข้าไปกินน้ำ
ลืมเอาน้ำขึ้นมากินน้ำ
ฮัลโหลแม่เข้าไปกินน้ำอยู่ลงเลย
โอเคเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวห้องย่างไปตัวพุ่น
ต้องมีบอลลง
โอเคหลังจากที่เฮาไต่ขวาอูมาแล้วน่าจะแม่นร้อยแปดสิบแปดเส้น <laughs> หยอกหยอกหยอกเนาะโอเคอันนี้คือสิ่งที่เฮามาเบิ่งในมื้อนี้น้ำตกตาดน้ำเตียนโอ้ยใบไม้ตกใส่หัวโอเคเดี๋ยวขอหยุดพักชื่นชมธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าเต็มปอดก่อนมันบ่มีสัญญาณนะอยู่นี่นะโอเคเนาะหลังจากที่เราเก็บบรรยากาศน้ำตกน้ำตกอย่างให้เบิ่งแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาสมมาพาควรที่เราจะเดินทางกลับอ่าออกไปนอกแล้วเนาะ
ต่อเลยต่อเลย
ไอ้สายเนาะโอเคมีแต่ว่าทริปหน้าเราจะไปเจอกันอยู่ไสอีกนั่นก็ถ้าเบิ่งเนาะแต่ว่าทริปนี้เราสิขอออกไปก่อนแต่บ่ฮู้ว่าสิทันออกไปไสแต่ว่าออกไปออกไปจากนี้ก่อนเพราะว่าเรามาโดนละ
บ่แม่นหลังจากนี้แม่นเฮาสิไปสระลอยน้ำ
ไปซ่าลอยน้ำ
ไปสวนน้ำแล้วก็ไปกินข้าวอยู่หั่น
แม่นบ่มีมีบ่อนกินข้าวนะบ่
อ่า อ่าเพราะว่าเราต้องไปสัมภาษณ์กับเจ้าของสถานที่เพิ่นเด้
อ๋อสัมภาษณ์เจ้าของอ่าอิหยังก็น้ำเปลี่ยนยอละป่า โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นเดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอยู่เนาะคันบ่อนใดมีบ่อนที่แบบว่ามันงามๆเราสิให้เบิ่งนำแต่ทุกบ่อนก็งามหมดแหละเนาะหัวอูที่เฮาไต่มาเมื่อกี้นี่เนาะข้าพเจ้านับบ่สุดแต่ว่ามาถามคนกับเจ้าอยู่นี่มันมีอยู่
มีสามสิบสี่อู
อ่ามีสามสิบสี่อูเนาะโอ้สุดยอดหลายบอกว่าย่างจนขาลอยพุ่นแหละย่างขาลอยบ่พอแล้วยังครึงอีกมือนี่จับสิละครึงไปครึงมาอยู่โอเค
ไป
มาเจอกัน
มีผู้ใดขายน้ำบ่มีคนขายน้ำเนี่ยบ่
โอเคหลังจากที่เราขึ้นไปย่างนั้นมาแล้วก็ลงมานี่จะมีเป็นอ่าเป็นของช่วงสระลอยน้ำอยู่ฝากเบื้องนั้นแล้วก็มาฝากเบื้องนี้จะเป็นอ่าจุดขายน้ำจุดขายเครื่องดื่มสั่งอาหารเนาะ
คำยอค่ะ สองมือฟางก็ ครบแล้วเนาะครบบัดนี้เราจะให้มาทำสมาน
โอเคเดี๋ยวเราพามาเบิ่งจุดจุดหนึ่งตัวนี้จะเป็นบอนเพิ่นน่าจะขายชุดลอยน้ำสำหรับสระลอยน้ำนี้เนาะอันนี้จะเป็นชุดลอยน้ำแล้วก็เป็นอุปกรณ์กู้ชีพ <laughs> บ่แม่นเนาะบักเบงชุดอันนี้บ่ฮู้น่าจะเป็นเรือนครัวจืดโอเคเดี๋ยวเราย่างไปเรื่อยๆอ่านี่โอเคอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสระน้ำแล้วก็จะเป็นโรงอาหารบอนเขาจะมานั่งกินข้าวโอเคนี่อันนี้บอนกินข้าวอันนี้จะเป็นสระลอยน้ำโอ้มีสไลเดอร์ขี่ลงมานำเขียวๆโอเค
ประเทศลาวฮอดเวียดนาม
ขนาดเปิดทดลองยังสุดยอดสุดยอดละมาใหม่เนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนด้านหนึ่งเนาะน่าจะเป็นบาร์หรือเป็นหยังอ๋ออันนี้เป็นโซนนี้สิเดี๋ยวเราย่างเลาะอืม
นั่นแหละ เออ ฮู้แล้ว
โซนนี้เป็นน่าจะงามกว่าหมู่ละโซน วี ไอ พี ละโซนนี้ <laughs> นี่นี่ เจอเจอโอเคเนาะหลังจากที่เราไปปีนอ่าขัวออกขัวอูแล้วก็ไปเบิ่งน้ำตกอ่าน้ำอย่างก็น้ำเปลี่ยนน้ำตกเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนี่แหละโอเคแล้วเราก็มาซอกกินข้าวเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศทางที่เราสิไปกินข้าวแต่ว่าอยู่เทิงก็มีโซนกินอยู่เทิงยันก็มีโซนกินข้าวคือกันเนาะมันจะเป็นอ่าเป็นโซนกินข้าวเป็นโซนอาหารแล้วก็มีสระลอยน้ำเนาะแต่ว่าเรามักไปนั่งอยู่แบบมีตูบเราก็เลยมานั่งอยู่ตูบโอเคเดี๋ยวเราสิไปเลือกมึงก่อนนะว่าสิไปนั่งอยู่ตูบใดโอเคไปกันเลยโอเคเนาะตัวนี้ก็จะเป็นโซนตูบอ่าเป็นตูบปิกนิกคนสิว่าซั่นซะเนาะตัวนี้สิเป็นตูบปิกแต่ว่ายังบ่ทันแล้วเทื่อยังอันน่ะอันนั้นอยู่เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเทื่อตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราย่างขึ้นไปเบิ่งฟากเบิ่งนั้นเนาะว่ามันมีอีหยังอีกก็สิมีตูบคือกันนั่นแหละแต่ว่าไปเบิ่งว่ามันมันมันแล้วก่อนนี่บ่นะมาแล้วก็ไปให้สุดหั้นนะก่อนสิว่านี่โอ้ธรรมชาตินี่เนาะย่างไปเรื่อยๆไต่ขวาอีกแล้วนี่ก็ไต่ขวาอีกแล้วนี่อ๋ออยู่นี่กับมืดซำนี้บ่อยู่นี่อ๋อเดี๋ยวมันจะลงมาจังซี่แล้วก็เบิดละตัวนี้อ๋อมันสิเป็นบอนให้เขาเจ้านั่งลิ้นอยู่นี่โอ้แต่ว่าฝั่งนั้นเขาเจ้ายังเฮ็ดอยู่จวดเจ็ดๆเจ็ดๆอยู่เนาะตัวนี้ขึ้นมานี่มันสิเป็นบอนโอ้บอนนั่นน่ะนอนพักผ่อนกินข้าวแล้วแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่นี่โอ้อยู่นี่ถือว่าสุดเท่เท่เท่อยู่นี่แล้วก็มีน้ำพร้อมตูบตัวนี้เขาเจ้ากำลังเฮ็ดเขาเจ้าเคาะเติ้งเติ้งเติ้งอยู่หั่นโอ้โอเคนี่เนาะบรรยากาศโอ้อากาศเย็นสดชื่น ผู้ใดสิมาก็มาเนาะยังมีบ่อนอันน่ะท่องเที่ยวแล้วก็บ่อนเล่นอีกบักหลายบ่อนที่อันน่ะข้าพเจ้าบ่ได้ไปเนาะเพราะว่าบ่มีงบเนาะมื้อนี้มาในนามอันน่ะมานำอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะอ้ายเพิ่นมาเอาข่าวอยู่นี่ก็เลยเพิ่นก็เลยชวนมานำก็เลยมานำเพิ่นก็เลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามน้ำเปียนยอละป่าเนาะโอเคเราก็เมื่อกี้นี้ก็ได้ขึ้นไปอ่าเบิ่งน้ำตกอ่าขี่ขัวเอ้ยบ่แม่นขี่ขัวย่างข้ามขัวอูสามสิบสี่เส้นแล้วก็ไปเบิ่งน้ำตกเนาะตอนนั้นใช้เวลาเกือบว่าโอ้เป็นชั่วโมงเนาะย่างวนไปวนมาวนไปวนมาสามสิบสี่เส้นน่ะขึ้นเบิ่งจนเมื่อยโอเคเดี๋ยวขอพักผ่อนอีกหน่อยหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่าอาหารเพิ่นเอามาลงแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งกินอาหารอยู่พู้น
แต่ว่าเที่ยวซิมันก็ถือไงประหยัดเอา
โอเคเนาะหลังจากที่เรากินข้าวแล้วแล้วเราก็มาถ่ายรูปอยู่นี่อีกบัดหนึ่ง <laughs> โอเค <coughs> เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วเราสิย่างกลับขึ้นไปเทิงย่างกลับขึ้นไปเทิงพุ่นไปท่าเบิ่งอยู่เนาะว่าเราสิได้ลิ้นอ่าเราสิไปเล่นกิจกรรมหยังเติมคันถ้าบ่ได้เล่นหยังแล้วก็สิเมือเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะค่ำละเดี๋ยวนี้มันก็จะค่ำหน่อยหนึ่งละโอเคโอเคเนาะมีแต่ว่าเราสิขออันน่ะปิดคลิปส่ำนี้เนาะเพราะว่าเราจะน่าจะบ่ได้เล่นหยังต่อแล้วเพราะว่าเมื่อยอีกอย่างหนึ่งมันก็ค่ำละโอเคบอกเลยว่าม่วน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 แล้วก็อันน่ะงามหลายงามหลายเนาะผู้ใดที่ว่ามีเวลาว่างก็มาเล่นได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆตัวเมืองนครหลวงเรานี่เองบ่ได้อยู่ไกลเนาะตัวนี้เนาะเอานะโอเคเนาะจั่งใดอ้ายชายความรู้สึกมื้อนี้อ้ายชาย
เมื่อยแต่ก็ม่วนแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังยังบ่คุ้มหลายเพราะว่าเรายังมีเวลาน้อยที่จริง
เมื่อยแต่ก็ม่วน อืม
เราต้องมีเวลายังต่ำกว่าสองมื้ออยู่นี่แม่นบ่มาใหม่ต้องได้มาอีกแล้วว่าตรงๆ
มาใหม่ <laughs> ต้องได้มาใหม่
มื้อเปิดแท้ๆมันต้องได้มาอีกเพราะว่า
มื้อเปิดแม่นวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดเนาะมื้อเปิดเนาะ
เราบอกแล้วว่า
แม่นๆเราเว้า
บ่จื่อว่าวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเดือนแปดเนาะ
สิบสองเดือนแปด
สองเดือนแปด
อืมเพิ่นบอกว่าสิบสองเดือนแปดมื้อเปิดเป็นมื้อเปิด
ต้องได้มาอยู่แล้ว
โอเคมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติหลายเนาะมื้อนี้เนาะอ้ายชายได้มาเข้าซีนนำเราได้มาเข้าอันน่ะฟุตนำเราถือว่าเป็นเกียรติหลายโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ถ้ายังมีหลายทริปอยู่สิเจอกัน
ยังมีหลายทริปอยู่บ่ขอโอกาสหน่อยเด้อ <laughs> โอเคเนาะ
เดี๋ยวกูเก็บอันนี้อันนี้ก็อินทีเดีย
ผู้ใดมักก็อย่าลืมเนาะกดไลก์กดแชร์เพจ Alone คนเดียวก็เที่ยวได้แต่ว่ามื้อนี้เรามานำหลายคนสิเปลี่ยนชื่อละ Alone คนเดียวก็เที่ยวได้และผองเพื่อน <laughs> โอเคบ๊ายบาย